ก่อนคนหาว่าหน้าเหวี่ยง แต่ตอนนี้ไม่เหวี่ยงแล้วค่ะ ชอบมากเลยค่ะ เทคนิคของที่นี่ ชั้นตาสวยคมชัด ดูเป็นธรรมชาติ แค่ทำตาหน้าก็เปลี่ยน สวัสดีค่ะ อาจูนะคะ คือตอนแรกเลยเนี่ยจริงๆเป็นคนรู้สึกว่าเป็นคนหมวย แล้วก็มีตาแบบเหมือนชั้นตาหลบในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการติดตาสองชั้นมาตลอดแบบหลายปีมากๆ จนเราก็เริ่มรู้สึกว่าติดแล้วมันก็ไม่ค่อยขึ้นเป็นสองชั้นเหมือนช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยพอเราได้ปรึกษาที่เนี่ยคุณหมอก็บอกว่าโอเคค่ะทำตาสองชั้นได้ แต่รู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่เคยรู้สึกมาก่อนว่าเรามีอาการนี้หรือมีปัญหานี้ พูดเป็นคำเดียวกันเสียงเดียวกันเลยว่าแบบตาดูหวานมากแบบดูเป็นคนดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้คือไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องแต่งตาเยอะค่ะ ก็ดูตาสดใสแล้วก็ดูแบบเป็นมิตรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชั้นตาสวยคมชัดดูเป็นธรรมชาติ แค่ทำตาหน้าก็เปลี่ยน ชอบมากเลยค่ะ เทคนิคของที่นี่ไม่ต้องบินไกลไปถึงเกาหลีก็สวยได้ค่ะ